สวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนนะคะ วันนี้ก็อยู่กับพอลล่าแล้วก็ LINE เกมเศรษฐีนะคะ วันนี้พอลล่าจะมาทำคลิปสุ่มจี้ตัวละครที่มาใหม่นะคะ ก็คือ อีโวหนูเอื้อยนะคะ น่ารักมากๆเลยนะ ก็อีเวนต์นี้นะคะ มีตัวละครมาใหม่ก็คือหนูเอื้อย แล้วก็มี ตัวที่มาเลหลังนะคะ ก็คือ อีโวอาชากับหนูเอื้อยที่เป็นเวอร์ชั่นปกตินะคะ ของก็ ใช้เยอะเลยอ่ะ คิดว่าหนักนะคะ น่าจะหมดเป็นหมื่นเลยอ่ะ เพราะว่า เราต้องหา A บวก 1 เบอร์ 1 เบอร์ 2 เบอร์ 3 นะคะ แล้วก็พวงมาลัย S นะคะ 5 อันนะพวงมาลัยอ่ะ ก็กว่าจะได้พวงมาลัยก็ต้องคือมีเสื้อก่อนนะคะ เสื้ออย่างละ2กางเกงอย่างละ2นะคะ ดูแล้วเหนื่อยอ่ะ แต่ว่าคือความสามารถของนางก็ถือว่าแจ่มแมวเลยนะคะ เป็นแบบเหมือนรวม เอาอะไรต่างๆนามารวมๆกันนะคะ ก็เดี๋ยวดู คิดว่าน่าจะมีคนรีวิวความสามารถของนางไว้เยอะแล้วนะคะ ว่า คือมี skill ตัวละครยุนลังนะคะ ที่ อันนี้หมอกมาได้นะคะ ก็คือแบบ มี skill หมอกนะคะ ของยุนลัง แล้วก็ในตัวละครของนางนี่คือถ้าเกิดสร้าง3หลัง แล้วก็ จะ กระโดดนะคะ เป็นแปนนะคะ มีแปนในตัวนะคะ สร้าง landmark แล้วก็ คูณเมืองด้วย ถ้าแบบไปตกเมืองตัวเองก็จะคูณเมือง แล้วตอนที่สร้าง3หลังแล้ว ถ้าติด landmark เนี้ยก็สามารถย้ายไปใน พื้นที่ของตัวเองได้ด้วยนะคะ แล้วก็ อีกอย่างหนึ่งก็คือ วิ่งผ่านผู้เล่นแล้วก็จะกลายเป็นหุ่นไลกานะ เขาบอกว่าถ้าเกิดเล่นแบบสมมติเดี่ยว4อะไรอย่างเงี้ย มี3คนวิ่งผ่าน3คนจะมีแค่1คนที่เป็นหุ่นไลกานะ แต่ถ้าเกิดเราเล่นกันแบบ1-1เงี้ย มันคืออีกฝ่ายหนึ่งก็ต้องเป็นหุ่นไลกาชัวร์ๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็พอลล่ายังไม่มีหนูเอื้อยเลยทั้งตัวเก่าตัวใหม่นะคะ ก็ชอบอ่ะ จริงๆอยากได้มานานแล้วนะ รอมานานมากเลยหนูเอื้อยเนี่ย รอจนจินนี่มาก่อนนะคะ ก็เลยเอาจินนี่ไปก่อน คิดว่าต้องปิดเยอะแน่เลย ไม่มีการ์ดฟรีเปิดด้วยนี่คือมาครึ่งมันเล่นเลยมีเพชรอยู่ 31,899 นะ เลขสวยนะคะ มีตั้ง 30,000 เราอาจจะได้ทั้ง2ตัวเลยก็ได้นะ มาสุ่มกันเลยดีกว่า ลุยเลยดีฝ่านะคะ <sighs> ตื่นเต้นอะ <laughs> คือแบบพอลล่าแบบเพิ่งกลับมาเล่นก็ มีตัวละครยังไม่เยอะนะคะ A บวกยังไม่มาเลยนะ มีแต่ A นะ เสื้อเกง น่าจะโดนจับตายแล้วล่ะ <laughs> น่าจะไม่อวยสำหรับพอลล่าแล้วนะ ดูแล้วแบบ กางเกงล้วนๆ เสื้อเกงอะไรอย่างนี้ มี A บวก 2 หลุดมา1อันนะคะ โบหนูเอื้อย A บวก 1 ตื่นเต้นเนาะ อันนี้ก็หมดไป 2,000 แล้วนะ อย่างว่องไว ใช่ปะวะ A บวก 1 A บวก 1 ครบแล้วปะ A บวก A บวก 3 A บวก 1 ก็ ต้องได้กี่ชุดนะ 5 ชุด แล้วได้กี่อันแล้ว ไม่ได้นับ <laughs> A บวก 1 A บวก 2 ไม่ออก ไหนเดี๋ยวไปดูก่อน อันนี้ไง A บวก 2 มา2อันเลยอ่ะ ก็ถือว่าพอได้อยู่นะ เดี๋ยวไปดูดีว่ามีกี่อันแล้ว ตื่นเต้นนิดๆนะคะ ทำคลิป หลังจากที่แบบห่างหายจากการทำคลิปไปนาน เดี๋ยวเปิดแสงที โอ้ย แสงสุดแล้ว 2 เราขาด ต้องใช้พวงมาลัย5พวงมันต้องมี10อันนะคะ อันนี้ยังได้ไม่ครบเลยอ่ะ พวงมาลัยอ่ะ ขาดเสื้อนะคะ แล้วก็อันเนี้ย ครบแล้วเหรอ ครบแล้วจริงดิ เออว่ะ ต้อง อ๋อ ไม่ มันต้องใช้5ชุดใช่ป่ะ ก็ต้อง10ขาดยังขาดได้ประมาณครึ่งทางนะคะ พวงมาลัยนี้ก็นะ ยังอีกไกลนะคะ สุ่มต่อ เดี๋ยวนะ งงไปหมดแหละ ตามล่าหา A บวกนะคะ A บวก A บวก2ก็ไม่ได้ล็อกมากหรือยังไง เดี๋ยวลองสัก 5,000 ก็คือ A บวก2 5,000 นี่ครบ 5,000 แล้วยังเนี่ย 5,000 มันก็ต้องเกินแล้วสิ เปิดไป 6,000 พอดีเลยนะคะ 6,000 ยังได้ไม่ถึงแบบครึ่งเลยอะ ถึงครึ่งทางยัง 6,000 ก็คือได้พวงมาลัยมา เดี๋ยวลองแลกดูนะคะ 1 2 3 ได้พวงมาลัยมา3อันนะ ก็แลกหนูเอื้อยยังไม่ได้เพราะว่าขาด A บวก3นะ เหมือนจะโดนล็อก A บวก3นะคะ ได้น้อยกว่าอย่างอื่นอะเปิดต่อค่ะ เอาสักหมื่นนึงละกันดูว่ามันจะออกหรือเปล่านะคะ เกือบกดผิด พอลองถ้ามันไม่ได้จริงๆ เดี๋ยวจะอยู่ที่ 10,000ก่อนก็ต้องเหลือ ว่ามันจะได้เท่าไหร่นะคะ A บวก1บวก3เนี่ย เงียบไปเลยเนาะ สงสัยเหมือนเดิมๆนะ โดนล็อกที่สองนะคะ เอ้ย มาแล้ว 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 A บวก3 1 2 มันก็ไม่ได้ยากนะ แต่คือ 10,000 คือไม่จะจบเนี่ยเหลืออีก 1,000 กางเกงไม่รู้จะเอาไปไหนอะเยอะแยะ A บวกไม่ค่อยจะออกนะคะ มันออกอะ แต่มันคือมันไม่ได้ล็อกยากมาก แต่มันก็ไม่ง่ายนะ อ่ะ ครบ 10,000 แล้วนะคะ นี่แถมไป <laughs> อีกทีนึงด้วย ครบ 10,000 แล้ว 10,000 กับ 200นะคะ ดูว่าได้อะไรบ้างนะ ก็เนี่ยได้เอื้อยพอดีเลยนะคะ ได้เอื้อยธรรมดานะ แต่คือเป้าหมายก็คืออยากได้ อีโวเอื้อยนะคะ ยังขาดอยู่นะ ครบหรือยังนี่ เพิ่งจะได้พวงมาลัย 4 พวงนะคะ ยังขาด A1 นะคะ แล้วก็นอกนั้นก็ ถือว่าเว้นนี้อ่ะไม่ได้ล็อกมากนะคะ แต่ก็คือก็ต้องมีเพชรอ่ะ ต้องมีเพชรอยู่อย่างต่ำก็ต้อง10,000อ่ะ เนี่ยพอลล่ายังไม่ได้ดูเลยนะว่าช่องอื่นอ่ะเขาสุ่มกันไปเท่าไหร่นะคะ แต่ยังไงจริงๆจะทำตัวละครเนี้ยก็แนะนำว่าน่าจะมีเพชรสัก10,000เป็นอย่างต่ำนะคะ ไม่งั้นก็คือมันจะไม่ปิดอ่ะ เดี๋ยวพอลล่าจะลองไปแบบเล่นเนี้ยนะคะ ทำกิจกรรมเผื่อได้การ์ดฟรีอะไรมา แล้วอาจจะไอ้นี่นะคะ มีดวง ไม่มีของแถมอะไรให้เลยเหรอ มีป้าแถมเถิมอะไรสุ่มไปกี่อันแล้วได้ของแถมอะไรเงี้ย ไม่มีใช่ไหม ไม่ขึ้นเลยเนี่ย โอเคนะคะ อ่ะ มีมา เฮ้ย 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 อะไรนี่เรานี่ฮะ ใช่ป่ะ ปกติพอลล่าไม่ค่อยได้สุ่มตัวละครไง รู้ว่า เอ้ย เลยแบบจำไม่ค่อยได้แบบสุ่มไปกี่แพ็คนะ แล้วมันจะได้ฟรีมา เฮ้ย เราได้เสื้อแล้วว่า เสื้อใช่ป่ะ ขาดเสื้อ A1 ป่ะ ไหนไหนไหน เย้ ได้พอดีเลย เฮ้ย พอลล่าปิดแล้วว่า เฮ้ย จริงๆ ปิดเยอะกว่า ปิดน้อยกว่า10,000ป่ะเนี่ย เพราะว่าเมื่อกี้กดไป ยังเหลือฟรีอีกตั้งเยอะเลยอ่ะ ยังเหลือฟรีอีกตั้งเยอะเลย แล้วมาอยู่อีกเนี่ย ไม่ได้มาเปิดดูนะ ว่ามันแบบได้ตัวแถมมา เฮ้ย เว้นเนี้ย โอ้โห เพียบเลยเนี่ย <laughs> อีหยังวะ เฮ้ย เธอทำอะไรของเธอวะเนี่ย ตายห่า สงสัยน่าจะได้เอื้อยธรรมดาอีกตัวหนึ่งเลยนะ ถ้าได้อะพอลล่าคงเอานะคะ เพราะว่าไม่งั้นจะเก็บไว้ทำอะไรอะ ของอะ ใช่ไหมคะ คิดว่าน่าจะแบบแลกมา ฉันจะครอบครองเธอทั้งสองคน เฮ้ย หรือว่าเราจะเอาไปแลกนี่ ไปแลกอัญมณีนะ เอ๊ะ ใช่ปะ อันนี้ดีมะ ก็วันนี้นะ ปิดเว้นแบบงงๆนะคะ อะอย่างวะ <laughs> อีอย่างวะมากเลยก็ ต้องยังไงขออภัยคนดูเพื่อนๆเอาไว้ที่นี้ด้วยนะคะ คือแบบอันเนี้ยอัดในมือถือไง เพราะว่าเพชรพอลล่าส่วนมากสะสมไว้ในมือถือนะคะ เป็น iPhone นะคะ ก็เลยไม่สามารถไปทำคลิปในคอมได้นะคะ เพราะว่า BlueStacks มันจะนับแต่เพชรที่มีใน Android นะคะ ก็ปิดไปแบบงงๆนะคะ 10,000 จริงๆน่าจะน้อยกว่า 10,000 ด้วยอะ เพราะว่าพอลล่าไม่ได้มาเปิดแบบใบฟรีเลยอะ ไม่ได้มาดูใบฟรีในจดหมายเลยนะคะ ก็ได้ครอบครองหนูเอื้อยแล้ว skill ก็โหด น่าจะปั่นป่วนพอสมควรเลย ไม่รู้ว่าจี้ที่พอลล่ามีเนี้ยจะใช้เล่นกับเอื้อยตัวนี้ได้หรือเปล่านะคะ เดี๋ยวยังไงขอเวลาไปศึกษาดูก่อนนะคะ ก็ยังไงไว้เท่านี้นะคะ